สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพา พ่อแม่พี่น้องนะครับมาดูช่างนะครับกำลังเก็บเวทีลงแล้วครับผมนี่นะครับก็คือ บรรยากาศหลังจากที่เราบวงสรวงเสร็จครับกำลังเก็บของกันครับ นี่นะครับ เวทีของจริงก็คือแบบสูงมาก สูงมากเลยครับสวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ยเก็บของใช่ไหมครับแล้วเพื่อนก็จะเก็บเวทีลงใช่ไหมครับอ๋อเพราะว่ากำลังเก็บนั่งร้านอะไรลงแล้วค่อยกางใหม่ใช่ไหม
เอ้า บ่เป็นหยังดอก
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นี่นะครับก็จะมีน้องๆพี่ๆตัวแทนนะครับมาเก็บเวทีช่วยกันนะครับผมอันนี้ก็หลังจากที่เราบวงสรวงเวเวทีไปเรียบร้อยนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ พี่เจมส์บอลครับวันนี้ตอนเช้าตอนบวงสรวงนี่พี่เจมส์บอลเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกอิ่มเอิบใจเหมือนเรามีเครื่องยึดเหนี่ยว
ใช่ไหมครับ อ
จิตใจอะคืรับก็คือ
ม
แล้วก็ตื่นเต้นจะได้ขึ้นเวทีแล้ว
จะได้ขึ้นเวทีซ้อมจริงแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าเพื่อนเอานั่งร้านลงแต่ว่าเวทียังไว้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ๋อนี่นะครับโอเคส่งกำลังใจให้นะครับ
ใช่
รอรอดู blocking บนเวทีครับรอชมรอชมโอ้ความรู้สึกหลังจากที่ได้ขึ้นเวทีครั้งแรกเป็นยังไงครับ
ก็ตื่นเต้นนะครับ ย้อนไปถึงปีก่อน ๆ ก่อน ๆ นะครับ
อ๋อ
ที่เราเคยขึ้นเวทีที่เราอยู่
ครับ แบบมันสูงมากเลยแล้วก็เห็นเห็นวิวไกลๆเลย
สูงมากใช่สูงมาก คือสูงมากจนมองเห็นหลังคาโรงเรียนคำม่วงได้เลยอะ
ป๊อดเห็นหลังคาโรงเรียนคำม่วงเลย
โดยเฉพาะชั้น ชั้น ชั้นบน
ใช่ไหมครับก็คือสูงสุดๆเลยปีนี้พ่อวีเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็ม
เล่นใหญ่ จัดหนักจัดเต็มมากครับคุณพ่อปีนี้
โอเคต้องต้องรอ
ใช่
ติดตามชมนะครับนี่นะครับอันนี้ช่างของเราสวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยกำลังพักกันอยู่เหรอครับ
มาจอบของไหวจ้า
ของไหว้อ้าว
อ่ามีของไหวบ่มี
แม่ตองไม่มีใช่ไหมครับนึกว่าจะมีใช่ไหมครับไม่มีเหล้าผลหมากรากไม้ก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ตกใจไปแล้วโลด อืมดีใจพุ่นนะ แม่น
อันนี้ก็เป็นเพราะฝนตกด้วยเนาะครับแม่ก็เลยแบบทำแบบเรียบง่ายเนาะ
แม่น
วันนี้ผมขอถามได้ไหมครับว่ารู้สึกยังไงว่าบ้างหลังจากที่ได้ไหว้เวทีแล้วแบบตื่นเต้นไหมที่จะได้ขึ้นเวทีจริงแล้วครับ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเวทีปีนี้อ่ะ
โอ้ๆๆๆ
สูงมาก
สูงมากเลยใหญ่มาก
สูงมาก
ยืนไปขาสั่นไปค่ะ
ขาสั่นไหมครับขึ้นเวที
อุ๊ย ขาสั่นมาก
มันก็รู้สึกตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้นใช่ไหมครับขึ้นเวทีครั้งแรกแล้วแตกต่างจากปีที่แล้วเยอะไหมครับของสำหรับแม่ตอง
ก็ต่างเยอะอยู่นะครับเยอะเยอะมาก
อืม อ๋อ กางเยอะเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับขอบ
เดี๋ยวเพราะว่าเวทีตัวนี้มัน
ครับผม
มันดูโดดเด่นทุกทุกชั้นเลย
ใช่ไหมครับ เด่นทุกชั้นเลย
ตั้งแต่ ชั้นบันไดจนถึงชั้น
อืม
เห็นทุกคน เห็นทุกคนค่ะไม่ต้องห่วง
เห็นทุกคน ทุกคนได้ออกสื่อแน่นอนออกกล้องแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ไม่บังไม่ทับกัน แต่ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าบันไดเยอะก็ต้องระวังตอนซ้อมตอนอะไรแบบนี้
แต่บันไดกลางสูงมากเลยนะ
สูงมาก เสียวมาก โอ้โฮ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้กำลังทำงานกันครับ เวลาพักเขาก็ นี่นะครับ อุ๊ย ขึ้นไปทำอะไรบนต้นไม้ครับ เก็บมะม่วง โอ้โฮ เก็บมะม่วงได้สองลูก สามลูกครับ มะม่วง โอ้ ๆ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  โอ้ ทำไมให้ผู้หญิงมาทรงงานหนักแบบนี้ครับเนี่ย ผู้ชายไปไหนหมด แข็งแรงมาก สวัสดีครับ ทำ ไปไหนกันมาครับเนี่ย
ไปรูดของขาบันนึง
อุ๊ยไปชอปปิงมาเหรอครับ
รูดของรูดของ
อ๋อ รูดของ
คนมีเครดิตเนาะ
ผม มีเครดิตเยอะใช่ไหมครับ
มาบ่ได้พะเยพะเยประยุทธ์เอาไว้ให้
โอ้ ผมคือบ่ได้น้อ
เอาคนรวยนะบ่ก่อยคนจน
โอ้ ผมถามได้ไหมครับ ไหว้เวทีตอนเช้านี่รู้สึกยังไงบ้าง หลังจากที่ไหว้แล้วก็แบบขึ้นเวทีครั้งแรก อะไรแบบนี้ เป็นยังไงบ้าง
เอาตามความรู้สึกเลยเนาะ
ครับ
เวทีสูง
สูงมากใช่ไหมครับ ปีนี้สูง มีขาสั่นไหมครับขึ้น
สูงเป็น เป็นคนที่เป็นแพนิคอยู่แล้วว่ากลัวความสูงใช่
กลัวความสูงอ๋อ
ไม่น่าจะสั่นนะแต่ข้างหลังอะสั่นแน่
แล้วตอนก่อนเสิร์ฟอะเวทีมันโยกอะมันมันวิววิวอยู่นะ
ข้างหลังสั่น อ๋อมันโยก อ๋อ แต่ของจริงเดี๋ยวก็น่าจะมีฝังอะไรดี ๆ ใช่ไหมครับ เอ๊ะ ของพี่อยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นสี่
อ๋อ โอ้โฮ ขาสั่นเลย
ใช่มันโยก
มันไม่ได้จริง
อ๋อ หลังจากได้ไหว้เวทีแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับตอนเช้า
จืด
ก็
สบายใจ
สบายใจ
อ๋อ ก็
แล้วทำเป็นความสลิมงคลของตัวเราด้วยแหละ
เป็นความเชื่อนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวสักหน่อยก็จะได้ซ้อมบนเวทีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้ ตื่นเต้นแน่นอน ต้องรอติดตามดูนะครับ
ทำไมเขารื้อเวทีทำไมคะ
เดี๋ยว เขาน่าจะเก็บนั่งร้านออกหรือเปล่าครับ แต่เวทีน่าจะเค้าโครงไว้
หัว
หรือเปล่า หรือ รู้ รู้หมดอะไรนะ
ถ้าจะหันมาทางนี้หรือเปล่า
โอ้ นี่ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวต้องไปถามพี่ ๆ อ่า ฝ่ายพนักงานช่างเวทีแล้วว่าเพิ่นจะทำแบบไหนกัน
หรือเขาอาจจะเอาย้ายเข้าโดมเล็กให้
ใช่ไหม ถ้าว่าฝนตก
เขียวเว้ย
เขียวเสวย เดี๋ยวเราจะไปดูแอดมินโด่งกันนะครับ ทำอะไร สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากสาวน้อยนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถ่ายมาถ่ายจาก
วันนี้นะครับผม ไปถ่ายน้องๆกันดีกว่า
มากแอดมินทำไมล่ะ อีกคนหนึ่งถ่ายคลิปอีกคนหนึ่งก็ถ่ายคลิปทำไมอีกคนหนึ่งเมื่อเช้าอยากกระซิบอะทำไมอีกคนหนึ่งถือกล้องทำไมไม่ถ่ายรูปกล้องก็
ถ่ายรูป
เออ
มีแต่นี้
ถือคลิปคนหนึ่งถ่ายรูปคนหนึ่ง
ใช่ไหมครับ แนะนำได้นะครับ เป็นแอดมินมือใหม่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
รู้สึกตื่นเต้น
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่นะ ก็มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงแวบแวบแวมแวม
โอเค
นั่นแหละเดี๋ยวก็ได้งาน
โอเค ได้ไหม
ได้งานดี
ตลกไหม
ขอบคุณนะ
<laughs> โอเคครับทุกคน นี่นะครับ พี่ๆก็กำลังพักผ่อนกันอยู่นะครับ อุ้ย เราเจอน้องด้วย นี่นะครับ ทำอะไร <laughs> เล่นกับน้องหมาอยู่เหรอ นี่นะครับ น้องหมาที่นี่น่ารักมาก นี่นะครับ พี่ๆก็เป็นบรรยากาศบ้านพักศิลปินภูไทครับผม เดี๋ยวเราไปถามพี่ๆช่างดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้าง อุ๊ยอุ๊ยรถมา หวาดเสียว นี่นะครับ แอดมินดง นี่นะครับ ก็เก็บเต็มที่ครับ อ๋อ สวัสดีครับ ผมถามได้ไหมครับ ตอนนี้กำลังเก็บเวทีลงเหรอครับ หรือว่าเก็บแค่บางส่วนครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะย้ายเข้าไปในโดม
อ๋อ อ๋อ จะไว้ ไว้โดมจะซ้อมง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ ไม่ได้เก็บก็ย้ายเคลื่อนย้ายกัน
เคลื่อนย้ายเข้าไปในโดม
โอเคครับ นี่นะครับ
ครับเข้าไปในโดม
อืม อืม นี่นะครับ ก็กำลังเอาลงมาครับผม แล้วก็จะเคลื่อนย้ายเข้าไปในโดมเพื่อง่าย ง่ายต่อการซ้อมนะครับผม เดี๋ยวเราไปสำรวจน้องๆฝั่งด้านนี้ดีกว่า ว่าเราจะเจอผู้ใดบ้างเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักนะครับ น้องๆก็กำลังพักผ่อนกัน <chuckles> เดี๋ยวเรามาถามกันว่า หลังจากที่ได้ไหว้เวทีแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง ได้แบบ เอ้ย เราขึ้นเวทีแล้วนะ อะไรแบบเนี้ย รู้สึกยังไงแบบเสียวตื่นเต้นไหม สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่ครับ โอ๊ย เมาท์มอยใครครับนี่ แอดมินหรือเปล่า <chuckles>
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ ขึ้นเวทีครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเนี่ย
รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าเราก็สูงนะ
ตื่นเต้นใช่ไหมสูงไหม สูง
คือว่าสูงมากเลยแหละ
อืม อันนี้ขึ้นครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมโอ้โฮ
ใช่ครับแล้วก็ ตื่นเต้นมากไม่เคยขึ้นเวทีที่ไหนมาก่อน
อ๋อ เคย ส่วนมากเราก็แบบมีแต่เบิ่งเนาะใช่ไหม แบบนี้ครั้งแรกเลย
แม่นครับ
แล้วก็เวทีใหญ่มากปีนี้
แม่น
โอ้โฮ
ดีใจมากเลยที่ได้ขึ้นเวทีวันนี้
ดีดีใจมากขึ้นเวที โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วพี่ ๆ ฝั่งนี้ล่ะครับ ตอนเช้าเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่แบบเราได้ไหว้เวที ได้บวงสรวงขอพร อะไรแบบเนี้ยครับ
ก็เวลาเต้นก็รู้สึก แบบว่ามันสูงมากเพราะว่า
สูงมาก
ชั้นสี่แถวสี่ปีนี้ใครว่าไม่เด่นมาดูกันนะคะสองตุลานี้ดูได้นะคะทุกคน
ครับ สองตุลานี้ สำหรับพี่เป็นไงบ้างครับวันนี้ มูดรวม
สำหรับ การไหว้เวทีเหรอสำหรับตัวนี้ชิลๆนะครับเพราะว่าเคยผ่านมาแล้วเวทีก็ปกติไม่ตื่นเต้นไม่อะไรครับขึ้นเวที
ชิล ๆอ๋อ อ๋อ แล้ว แบบปีนี้เวทีสูงกว่าปีที่แล้ว
อันนี้เรื่องเวทีสูงไม่สูงไม่รู้ครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งมาฤดูกาลนี้
ไหมครับ? อ๋ออันนี้ อันนี้มาที่ปี ฤดูกาลแรกใช่ไหมครับ?
ไม่เคยมาแล้วอีก
อ๋อ
ครั้งหนึ่งนานแล้วครับ
นานแล้ว แต่อันนี้ก็
แล้วเพิ่งกลับมาอีก
มาอีกกลับมาอีกโอ้โฮ
ครับผม
แต่ว่าปีนี้ก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ๆใช่ครับผม
อ๋อ ต้องรอติดตามชมนะครับสอง ตุลาคม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเรามาไปถามน้อง ๆ ฝั่งนี้กัน Hello What are you doing กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เขียนคิ้วค่ะ
เขียนคิ้ว อ้าว ทำไมวันนี้เขียนคิ้วแต่ไม่แต่งหน้า
โอ้เขาไม่มี feel
ไม่มีฟีล
แต่งหน้าไปแล้วตอนเช้ามันหนี
ตอนเช้าหน้าหยือหมดเลยเนาะ โดนฝนแกล้งเลยเนาะ
ใช่
วันนี้พี่ถามหน่อยว่า หลังจากที่ได้ลองขึ้นเวทีแล้วเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยสูงจริงๆค่ะปีนี้
สูงมากเลยใช่ไหม
ไม่ก้อนมากค่ะ
Oh my god
ยิ่งกว่าปีที่แล้วเยอะค่ะ
แล้วตัวเองอะเป็นยังไง หลังจากที่ได้ลองขึ้นเวทีมีขาสั่นอะไรแบบนี้บ้างไหม?
แน่นอนค่ะขาสั่นกลัวตก้มาก
โอ ตายแล้วคิดว่าจะไหวไหมครับเนี่ย
ขั้นบันไดประมาณหนึ่งหรือสองสามนี่แหละมันกว้างมาก
บันไดคือ เยอะมากเลยเนาะ ใช่ไหม
กลัวตก
กลัวตกเนาะ
มัน โยกไปโยกมา
อืม แล้วแบบหลังจากที่ได้ไหว้เวทีแล้วเป็นยังไง แบบสบายใจขึ้นไหม หรือ
สบายใจขึ้นมากเลย
สบายใจ
อื
ค่ะ
ม
อยากขึ้นเวทีมานานมาก
อยากขึ้นเวที อันนี้ครั้งแรกไหมหรือ ค ได้
ไม่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ของตัวเองอยู่ศิลปินภูไทปีที่เท่าไรแล้ว
ปีแรก
ปีแรก แต่ว่ามีประสบการณ์จากที่อื่นมาก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ แล้วหลังจากที่ได้มาอยู่ศิลปินภูไทนี่เป็นยังไงบ้างจากที่สัมผัสมา
ก็ดีค่ะมันมันมันดีจริงๆค่ะอยู่นี่
ก็ดีใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ละที่ก็มี ความแตกต่างกันไปเนาะดีคนละแบบ
แมน ความแตกต่างไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้
อืมแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมนะครับ
ใช่
แล้วอยู่นี่นอนหลับสบายไหมครับ
แน่นอนค่ะ
เพราะว่าเหนื่อยจากการ ซ้อม
เมื่อคืนนี้แล้วเลยค่ะ
เลยหลับสบายเป็นไงบ้างครับ ฟีลไหน ฟีลไหน
สี่เพลงเอาสะดุดับ
สี่เพลง วันเดียวสี่เพลง
ไม่ได้อาบน้ำเลยเมื่อคืน
หลับเลย
กลับมาถึงห้องหลับเลยไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ
หลับเลย โอ้โฮ ส่งกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวรอ รอชมบนเวที
ใช่ค่ะ
ว่าจะเป็นฟีลไหน นี่เดี๋ยวเขาก็จะย้ายมาในโดมแล้ว รอดูครับรอดู
รอ
สวัสดีครับ ไปไหนกันครับเนี่ย อ๋อ อันนี้พี่ถามหรือยัง ยัง ขึ้นเวทีแล้วเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นดีนะคะ
ตื่นเต้น อันนี้ถามหรือยังครับ
ยังครับ
โอเค ขึ้นเวทีแล้วเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นและขาสั่นมากค่ะเวทีปีนี้สูง
อ๋อ
สูงบอกก่อนเลยว่า
สูงมากเลยใช่ไหม
ไม่ครับ
แล้วหลังจากที่ได้ไหว้ตอนเช้าความรู้สึกฟีลเป็นยังไง
เป็นมันก็แบบว่าเหมือนไม่เหมือนแต่ก่อนครับแต่ก่อนมันเวทีมัน
อ๋อ
มาตรไม่มันเวทีปีนี้มาตรฐานมาก
อืมมาตรฐานใช่ไหมครับ ต้องรอติดตามชม โอเคครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ นี่นะครับน้องๆก็ช่วงพักกำลัง พักผ่อนกัน นี่นะครับบ้านพักศิลปินภูไท หลังจากที่ไหว้เวทีเสร็จพ่อวีก็จะมาไหว้ศาลตรงนี้นะครับ เป็นความเชื่อนะครับผมนี่นะครับ ท้องฟ้ากำลังจะตกดินสวยมาก สวัสดีครับพี่อาร์มไหว้เวทีตอนเช้าเป็นยังไงบ้างครับ
ชุ่มเย็นมาก
ชุ่มเย็นใช่ไหมครับ ฝนตกปรอยๆ
ใช่
เราได้ขึ้นเวทีเรารู้สึกยังไงบ้างครับ แบบมีขาสั่นอะไรบ้างไหม
ขนลุก
ขนลุกเลยใช่ไหมครับ
<chuckles>
อืมต้องรอติดตามนะครับรู้ตื่นเต้นแทนก็จะได้ถ้ามันก็จะได้ซ้อมบนเวทีแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ เร็วๆนี้จะได้ซ้อมบนเวทีแล้ว
โอเคครับต้องรอติดตามชม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ฝาก ชีเสิร์ฟศิลปินภูไทด้วยนะคร
โอเคครับ ไปักดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ
บ
แล้วก็ฝากฝากอ่าช่องทางการติดต่อพี่อาร์มี่หน่อยครับ
อ่าจะมีช่อง YouTube นะครับ อาร์มี่ธีรพงศ์ Official แล้วก็
ครับ
TikTok อาร์มี่ธีรพงศ์ครับแล้วก็ Facebook ครับ
โอเคครับ
อ่า อาร์มี่ธีรพงศ์ครับ
อาร์มี่ธีรพงศ์โอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
นี่นะครับ อันนี้ก็มีบางส่วนก็นอนพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่รบกวนเกรงใจ อุ๊ย เจอใครอีกแล้ว <laughs> อุ๊ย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 เขินอายนี่นะครับ
กล้ามแน่นนะนี่
โอ้ นี่นะครับ มียิมเบาๆด้วย
ครับเพราะว่าเห็นกระจกแล้วก็เลยใจ
อ๋อ จะได้มี inspiration ใช่ไหมครับ
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างครับคุณครูหลังจากที่ได้ไหว้เวที
ก็รู้สึกอยากขึ้นบล็อกเวทีแล้วตอนเนี้ยเพราะว่า
อ๋อ
เด็กมันจะได้ชินเพราะว่าปีนี้เด็กใหม่มันเยอะ
เยอะใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเด็กใหม่ที่ยังไม่เคยเต้นบนเวทีหมอลำอย่างเงี้ยยังไม่มีประสบการณ์เงี้ยเราอยากให้เขาขึ้นไปให้ชำนาญอะไรอย่างเงี้ยแหละใช่ครับ
อืม อ๋อ ชำนาญใช่ไหมครับ สำหรับครูแล้วผมอยากรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ยากหรือว่าความท้าทายในการเป็นครูฝึกสอนในเวทีศิลปินภูไทครับ
อ๋อ หนึ่งเออเราไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยมีความชำนาญเรื่องเพลงหมอลำอะไรเงี้ยเออใช่เพราะเราเป็นคนภาคกลางอะไรเงี้ย
เพลงหมอลำใช่ไหมครับ ภาคกลางต้องมาเรียนรู้
ใช่
culture อะไรแบบนี้เนาะ
ใช่แบบว่าพวกวัฒนธรรมพวกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
วัฒนธรรมต่าง
แล้วก็ก่อนที่เราจะมาสอนเราก็ไปเปิดหาข้อมูลก็ดูว่าเออเพลง
ๆอืม ทำการบ้านมาว่าฟีลแบบไหนโอเคครับ
เออใช่วงหมอลำเขาเป็นเพลงประมาณแนวนี้อะไรวัฒนธรรมก็เป็นประมาณนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่พอได้มาสัมผัสแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับก็เป็นอะไรใหม่ๆ
สนุกดีเป็นอีกฟีลหนึ่งอะไรใหม่ๆ
ใช่
ต้องมาติดตามชมศิลปินภูไท
ใช่
เปิดวงวันที่เท่าไรครับ
เปิดวงวันที่ สอง ตุลานะครับยังไงก็
โอเคครับ
อย่าลืมมาดูนะครับที่บ้านพักนะครับ
บ้านพักศิลปินภูไทคำม่วง
ใช่อยู่ที่อำเภอคำม่วงใช่ไหมอำเภอใช่ไหม
ใช่ครับ
คำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ใช่
กาฬสินธุ์ครับ สวัสดี ขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับสวัสดีครับพี่แบงค์
ขอบคุณครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ก
หลังจากที่ได้ไห็ว้เวที แล้วก็ได้มีโอกาสขึ้นเวที
รู้สึก ว่างานการฤดูกาลนี้ก็คือก้าวไปอีกขั้นหนึ่งก็คือ
อืม
เราจะได้ซ้อมบนเวที run blocking อะไรต่างๆ นานานะคะ
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าคืบหน้าไปแล้วมันก็จะเหลืออีกรายละเอียดต่างๆนิดนิดนึงเราก็จะสามารถออกงานได้เลย
อืม อ๋อ เหรอครับ แล้วขึ้นเวทีมีแบบตื่นเต้นอะไรนิดหนึ่งไหมครับ มีขาสั่นไหม?
ไม่ค่ะว่าชินแล้ว
ชินแล้ว มืออาชีพ
น่าจะ
โพรเฟสชันนัล มาก โอ้โฮ
ห้าหกฤดูกาลแล้วเนาะมันก็จะชิน
โอ้โฮ
แต่ก็อาจจะตื่นเต้นตรงที่ว่ารูปแบบของเวทีมันเปลี่ยนแปลง
อ๋อเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ ก็ในแต่ละปี โอเคครับ ขอบคุณพี่แบงค์มากเลยครับ เกรงใจมากเลย
แปดนาที
สิบหก นาทีแล้วครับ <chuckles> นี่นะครับ แอดมินโด่งทำอะไรครับ น้องวา สวัสดีครับ เป็นไงบ้างหลังจากที่ได้ขึ้นเวที
ก็สูง
สูงมากแบบมีขาสั่นบ้างไหม
มีค่ะ
อืม แล้วก็ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมาก ๆ
อืม แล้วหลังจากที่เราแบบได้ไหว้เวทีตอนเช้าเนี่ย เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกแบบสบายใจขึ้นไหม หรือรู้สึกแบบอบอุ่นอะไรฟีลเนี้ย ตัวเองรู้สึกประมาณไหน
ก็รู้สึกแบบว่าอบอุ่น เหมือนแบบพ่อได้อยู่กับลูก ๆ มากขึ้นอะไรแบบ
อ๋อใช่ไหมครับ ต้องรอติดตามชมเนาะ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะได้ซ้อมบนเวทีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคว่ากง blocking อะไรแบบนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย โอ้ ๆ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  อุ๊ย เราเจอใครกันครับเนี่ย เราเจอพี่มาดาม พี่มาดามสวัสดีครับ พี่มาดามได้ขึ้นเวทีศิลปินภูไทฤดูกาลนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สูงแรงครับ
สูงแฮงใช่ไหมครับ ขึ้นแล้วแบบ
สูง
มีขาสั่นบ้างไหมครับ
ขาสั่นครับ มันสูงอีหลี
โอ
สูงกว่าทุกปี้อีก ปกติก็สูงอยู่แล้วนี่
อืม
ปีนี้สูงขึ้นไปอีก
สูงขึ้นไปอีกอ๋อ
แม่นครับ
แล้วผมอยากรู้ว่าหลังจากที่ได้ไหว้เวทีตอนเช้าเนี่ย เป็นฟีลแบบไหนครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นแม่นบ่ครับอ๋อ
แม่นครับ
ตื่นเต้นแล้ว
ใกล้สิได้ขึ้นเวที run ถึงเวทีแล้วก็สิได้รู้จักหม้องเข้าหม้องออก
ใกล้ได้ขึ้นเวทีได้ซ้อม อ๋อ
หม้องเปลี่ยนท่งเปลี่ยนท่าแบบใดนี่ครับ
ครับ
สิทันบ่ทัน
อ๋อ
อั่น ประมาณนี้ครับ
ครับผม แล้วสำหรับพี่มาดามแล้วศิลปินภูไทปีนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับภาพรวม เล่าให้แฟน
ดีมากครับดีอีหลีครับ
ๆฟังหน่อยครับ
ดีกว่าทุกปีที่ผ่านมาเลยครับ
อ๋อ ต้องรอติดตามชมนะครับ
แดนเซอร์เต้นเป๊ะทุกคนครับ
โอ้โฮ เป๊ะใช่ไหมครับ
เป๊ะทุกคนครับ
โอ้โฮ ได้อะไรทานครับเนี่ย
Mango ค่ะ
Mango โอ้ สด ๆ จากต้น ปีนเอง <chuckles>
ปีนี้ฝากติดตามศิลปินภูไทยด้วยนะคะแดนเซอร์เต้นเป็นไม่เป็นนะต้องมีทุกคนค่ะเต้นเป็นทุกคนนะคะ
นะครับ โอ้โฮต้อง
เดี๋ยวนี้
เต้นเป๊ะทุกคนครับ เป๊ะทุกคน
ต้องเป๊ะใช่ไหมครับ
อ่า ต้องเป๊ะครับ
จากเต้นไม่เป็นก็ต้องเป๊ะค่ะ
โอเคครับ
แถวหนึ่งแถวสอง แถวสาม แถวสี่ เต้นเหมือนกันทุกคนครับ
เออเป๊ะทุกแถว
เป๊ะทุกแถวครับ
โอ้โฮ ของพี่มาดามนี่เต้นยากไหมครับสำหรับยากอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรคืออ่ะสำหรับพี่มาดามแล้วอะไรคือแบบปัญหาที่เราเจอในการเต้นปีนี้ปัญหาสำหรับพี่แบบร่างกายหรือว่าท่า
ยากอยู่ครับ ถือว่ายากอยู่ โอ้ร่างกายครับ อายุครับหลายแล้ว
อายุเยอะใช่ไหมครับเราก็ต้องปรับแล้วความจำด้วยใช่ไหมครับมีหลายเพลงหลายท่า
แม่นครับแม่นครับ
ก็ต้องปรับตัวอะไรให้มันได้
ก็ยังทันเด็กน้อยครับ
ถามเด็กน้อยแม่นบ่ครับโอ
เต้นตามเด็กน้อย ต้องวิ่งเด็กน้อยให้มันเท่าทันเขา
้ ให้มันทันเนาะครับเพราะว่า
แม่นครับ
ปีนี้ก็คือเดินหน้าแบบปั๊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 บไปเรื่อยๆเลย
แม่นครับ
โอ้โหนี่นะครับเราเจอพี่เจมอนอีกแล้วโอ้โหขยันมากโอ้โหโอเคครับขอบคุณพี่มาดามมากๆครับนี่นะครับกำลังเอาลงเวทีเดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งนี้กันอุ้ยเราเจอใครกันครับเนี่ยสวัสดีครับน้องเข้มข้นศิลปินภูไทปีนี้เป็นไงบ้างครับได้ขึ้นเวทีครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ครับขอบคุณครับ
รู้สึกตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
นี้เป็นครั้งที่สามแล้วขึ้นเวที
อ๋อโอเคครับพี่พี่จะจบคลิป YouTube แล้วอยากให้น้องเข้มข้นกล่าวปิดคลิป YouTube ให้พี่หน่อยฝาก
ฝากติดตาม
อืม
ช่องหมอลำศิลปินภูไทด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แล้วก็อ่ะช่องทางน้องเข้มข้นด้วย
ช่องทางผม ช่องทางผม Facebook เข้มข้นนนทภพแล้วก็ TikTok เจ้าชายเข้มข้น
โอ
ศิลปินภูไท
โอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับ